สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อจะพามาชมเรื่องราวสบายๆน่ารักนะครับของการให้อาหารสัตว์ในช่วงหน้าร้อนที่สวนสัตว์สงขลานะครับเป็นการ ให้อาหารกับเสือครับนี่เป็นขาหมูแช่แข็งแช่ฟรีซเลยนะครับแข็งโป๊กเลย แล้วก็เอาไปให้เจ้าเสือตัวนี้แหละครับ ได้ตะปบ กิน นะครับเป็นวิถี แบบธรรมชาติเป็นการเลียนแบบธรรมชาติครับนี่ครับต้องไต่ขึ้นไปกินเพื่อที่จะให้เสือเนี่ยได้ออกกำลังกายด้วยนะครับไม่ใช่ว่านอนอยู่เฉยๆครับไม่ดีครับนอนอยู่เฉยๆ แม้แต่เสือเองก็ ต้องให้ออกกำลังกายครับนี่ครับเจ้าหน้าที่ใช้รอกครับ นำอาหาร ไปให้เสือกินเป็นขาหมูแช่แข็งเย็นเจี๊ยบเลยครับนี่ครับได้เสร็จแล้วก็คาบไปครับคาบไปกิน แบบนี้แหละครับ ซึ่งเป็นการ ช่วยผ่อนคลายคลายร้อนให้กับ สัตว์ในสวนสัตว์นะครับในช่วงหน้าร้อนนี่ครับผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาครับและนี่ก็คือขาหมูครับอย่างที่บอกไป นี่ครับบางชิ้นก็เสียบใส่ไม้ไผ่ยาวๆโยงไว้ให้เสือมันออกมาครับเป็นการล่อเสือออกมาครับแบบนี้ครับ อันนี้เสือขาวครับ ดูครับมันจะใช้วิธีไหนในการที่จะตะปบขาหมู ได้ไหมครับ จับตาดูครับนี่ทีแรกไม่ได้ ทีที่สองไม่ได้เอ้ยเกือบตกน้ำครับ ดูครับ อย่างครับอ๋อเรียบร้อยครับตะปบได้แล้วครับต้องให้มันเคลื่อนไหวร่างกายแบบนี้แหละครับ ได้ไปแล้วก็คาบไปกินครับคาบไปแล้วครับขาหมูเย็นเจี๊ยบเย็นเลยครับ ไม่ใช่เฉพาะคนนะครับสัตว์ก็ชอบกินของเย็นๆนะครับนี่ครับดูครับสภาพแวดล้อมในสวนสัตว์สงขลา ช่วงที่นี่ครับเสือกำลังกินอยู่เลยครับ อร่อยจริงๆครับกินขาหมูเย็นเจี๊ยบครับท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนและอุอยู่ในช่วงนี้แหละครับช่วงนี้นี่สวนสัตว์สงขลาอยู่ในช่วงปิดนะครับจากการระบาดของโควิดครับ มาดูอีกตัวครับเจ้าสิงโตครับ มาเลยครับสิงโตตัวเมียสิงโตตัวผู้แบบเดียวกันครับ ต้องโยงให้มันตะปบขึ้นไปกลางอากาศครับให้มันเคลื่อนไหวครับไอ้ที่จะมันใส่จานกินง่ายๆเนี่ยไม่เอาครับแบบนี้ไม่ได้ครับต้องให้มันออกกำลังกายดูครับนะไต่ไปละ ได้ไหม ดูครับ อ่ะ พักก่อน ดูเจ้าสิงโตตัวนี้ครับจะทำยังไงครับ กับขาหมู ขานี้ครับ ยั่วหน่อยครับขึ้นลงขึ้นลงยั่วครับยั่วดึงดูดความสนใจของมันครับ ดึงดูดความสนใจของมันยั่วแล้วครับเอาละครับ เรียบร้อยครับตะปบได้แล้วครับตะปบได้แล้วก็เอาโอ้โหหลุดครับหลุด <laughs> หลุดครับไม่ง่ายครับชิ้นนี้ครับไม่ง่าย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับดูก่อนครับแหมดูเหมือน เนี่ย อีกทีอีกทีครับลองอีกทีครับ ลองอีกทีครับ นี่ไม่ได้แกล้งนะครับแต่เป็นการล่อให้มันออกกำลังกายนะครับให้มันกระโดดให้มันเหมือนกับตามธรรมชาตินั่นแหละครับเจ้าหน้าที่ไม่ได้แกล้งนะครับนี่เป็นเรียบร้อยครับ พอหยอกหยอกดูแล้วว่ามัน ได้ขยับเนื้อตัวแล้วก็ให้มันกินครับ เข้าไปแอบกินแบบนี้แหละครับตัวเดียว มาดู ตัวผู้ตัวนี้ครับ ตัวผู้ตัวนี้ก็ได้ครับได้กินแล้วเรามาดูอีกทีครับไอ้นี่มันเป็นน้ำแข็งน้ำหวานครับน้ำแข็งใสแช่เย็นเชียบครับ มีข้างในก็ มีองุ่นมี ลิ้นจี่แหละครับผสมเข้าไปครับให้เจ้านี่ครับตัวนี้ครับคุณป้าแนนซี่ลิงอุรังอุตังของจังหวัด ของสวนสัตว์สงขลาครับ ตัวนี้เป็นคุณป้าแหละครับขวัญใจอยู่มานานครับตัวนี้อยู่มานานดูสภาพนี้ก็รู้ครับอยู่มานานได้กินน้ำแข็งใสครับ มันก็อันนี้ เก่งครับตัวนี้คุณป้าเนี่ยรู้วิธีกินครับเอาน้ำแข็งใสมากระแทกกับพื้นให้แตกครับแล้วก็อมครับอมเคี้ยวอมให้มันสบายใจเล่นๆแบบนี้แหละครับอากาศหน้าร้อนเนี่ยสบายจริงๆคุณป้าดูแต่โอ้มีความสุขจริงๆครับคุณป้าแนนซี่ครับลิงอุรังอุตันแหม่ พุงย้วยเลยครับคุณป้าครับโอ้โห แน่นอนจริงครับคุณป้าครับคุณป้าแนนซี่ครับกินอย่างอร่อยอร่อยครับน้ำแข็งใสแม่ อยากกินครับเห็นก็อยากกินเหมือนคุณป้าครับนี่ครับคุณป้าแนนซี่นั่งกินสบายอารมณ์เลยครับสบายใจเลยครับ ช่วงหน้าร้อนๆแบบนี้ครับยิ่งไม่มีคนมารบกวนนี่คุณป้าโอ้โห ชิวๆเลยครับว่างั้นบอกเลยครับว่าชิวๆครับคุณป้าแนนซี่ ลิงอุรังอุตังขวัญใจสวนสัตว์สงขลาครับ นี่ครับนี่ก็เป็นวิธีการให้อาหารนะครับของทางสวนสัตว์สงขลาให้กับสัตว์นะครับในช่วงที่ หน้าแล้งครับก็ต้องให้อะไรเย็นๆเหมือนคนแล้วครับสัตว์ก็เหมือนกับคนครับถ้าร้อนนี่ก็ต้องให้อะไรที่เย็นๆกินกันนะครับนี่ก็เป็นความน่ารักสวนสัตว์สงขลาและก็สัตว์ที่อาหารที่กินอาหารครับแบบเย็นๆที่ทางทีมงานพ่อนำมาให้ดูกันครับ